สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่จะมาจากสามลีกเลยในคู่แรกไปดูที่กาโชเซไลอิตาลีกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับไปดูอตาลันต้าเจ้าบ้านทีมอันดับแปดครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางซาลานิตาน่าทีมอันดับยี่สิบนะครับอันดับบ๊วยนะครับเดี๋ยวคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นซาลานิตาน่าเอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับอตาลันตาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะลาคูฟมาในบอลยุโรปนะครับ สี่ศูนย์ ครับส่วนทางซาลานิตาน่าชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้โบโลญญามา สองหนึ่ง ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับอตาลันตาวันนี้ตรงกลางจะเป็นทางเทิร์นคุปไมเนอร์นะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอเดโมล่าลูกมันครับส่วนทางซาลานิตาน่าตรงกลางอัสโตนิโอคันเรวาครับและหน้าเป้าจะเป็นทางชุกวูบุยเคมอักเวเมซี่นะครับก็ต้องบอกอตาลันตายกระดับดีขึ้นมาในช่วงหลังนะครับน่าจะเรียกความมั่นใจขึ้นมาได้เยอะระดับทีมจะดีกว่าอยู่แล้วถามนี้เล่นในบ้านด้วยต้องมาเจอทางซาลานิตาน่าที่แนวรับมีปัญหาส่งผลให้ทีมจมบ๊วยอยู่ในขณะนี้นะครับและวันนี้โดนทดสอบหนักแน่เพราะฉะนั้นผมมองว่าอตาลันตาเล่นในบ้านด้วยกำลังมั่นใจด้วยน่าจะดีต่อครับต่อการเปิดบ้านเอาชนะซาลานิตาน่าสามประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองไปที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันในเวลาตีสามนะครับไปดูเบอร์มิงแฮมครับทีมอันดับสิบเจ็ดวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเลสเตอร์ทีมจ่าฝูงนะครับเดี๋ยวคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเลสเตอร์ชนะ สองศูนย์ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับเบอร์มิงแฮมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะคาร์ดิฟมา หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนทางเลสเตอร์ครับชนะสี่เสมอหนึ่งไม่มีแพ้นะครับเกมล่าสุดเอาชนะมิลวอลมา สามสอง ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเบอร์มิงแฮมวันนี้ตรงกลางจะเป็นทางจอร์แดนเจมส์นะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางเจสแตนฟิลด์ครับส่วนทางเลสเตอร์ตรงกลางอับดุลฟาตาวูครับหน้าเป้าจะเป็นทางแพสซันดาก้าครับก็ต้องบอกเบอร์มิงแฮมทีมของเวนรูนี่ตัวเจ็บแบนเยอะเหลือเกินนะครับกระทบฟอร์มทำให้สี่เกมหลังเนี่ยชนะเกมเดียวแล้วก็เป็นแพ้ซะสองนะครับต้องมาเจอกับเลสเตอร์ที่กำลังเครื่องติดเลยนะครับต้องการทุกแต้มเพื่อจะบี้กับอิปสวิชเพื่อจะลุ้นแชมป์ครับวันนี้ไม่มีผ่อนแน่นอนแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเลสเตอร์ระดับดีกว่าน่าจะแรงต่อด้วยการบุกมาตบเอาชนะเบอร์มิงแฮมที่พิการตอนนี้ได้เลยในสองประตูต่อศูนย์ครับ คู่สุดท้ายไปที่ลาลิก้าสเปนเวลาตีสามนะครับไปดูกิโรนานะครับทีมจ่าฝูงวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเดปอร์ติโวอาลาเบสทีมอันดับสิบสามครับเดี๋ยวคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นอาลาเบสเอาชนะ สองหนึ่ง นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับกิโรนาชนะห้าเกมติดเลยนะครับเกมล่าสุดเอาชนะบาร์เซโลนามาสี่ประตูต่อสองครับส่วนทางอาลาเบสชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้ลาสปามาสมา หนึ่งศูนย์ นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ กิโรนาวันนี้ตรงกลางจะมีทางวิกเตอร์ซียานคอฟนะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางอาเตมดอฟเบียกครับส่วนทางอาราเบสตรงกลางอเล็กโซล่าครับและหน้าเป้าจะเป็นทางกิเก้กาเซียครับก็ต้องบอกกิโรนาแรงจริงๆครับซีซั่นนี้นะครับชนะเจ็ดจากแปดเกมหลังครับบาซ่ายังไม่รอดต้องบอกว่าซีซั่นนี้มาดีจริงๆต้องเจออาราเบสที่ไม่ได้อยู่ในช่วงฟอร์มดีครับสองเกมหลังเนี่ยเก็บได้แต้มเดียวแบบยิงไม่ได้เลยและเล่นทีมเยือนสถิติแย่อยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นผมมองว่ากิโรนาเล่นในบ้านไม่น่าจะพลาดครับน่าจะเปิดบ้านเอาชนะอาราเบสไม่ยากครับสามประตูต่อหนึ่งครับ สุดทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับอตาลันต้าครับที่กาโชนะครับจะเปิดบ้านเอาชนะซาแลนิตาน่าสามประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเบอร์มิงแฮมจะเปิดบ้านแพ้กับทางเลสเตอร์ ศูนย์สอง ครับและคู่สุดท้ายที่ลาลิก้าสเปนครับกิโรนาจะแรงต่อด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเดปอร์ติโวอาลาเบสสามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ